เราคือพี่น้อง อั้มพัชราภา เผยเคยขัดใจกับพี่เอ แต่ไม่คิดจะเปลี่ยนผู้จัดการ อั้มพัชราภาเผยเหตุผลที่ไม่เปลี่ยนผู้จัดการจากเอศุภชัย มีขัดใจกันบ้าง แต่เรารักกันเหมือนพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นคู่บุญหนุนนำส่งเสริมกันจริงๆ ทำงานด้วยกันมาเนิ่นนานกว่า 20 ปี สำหรับคู่ของนางเอกซุปตา อั้มพัชราภา กับผู้จัดการส่วนตัว เอศุภชัย ที่ไม่ว่าจะรับงานไหนก็ปังไปหมด เรียกว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงทั้งคู่เลยทีเดียว ล่าสุดมีคลิปออกมาให้ฮือฮากันหนักมาก เมื่อเอศุภชัย ควักกระเป๋าเปย์หนักมาก ซื้อกำไลข้อมือสุดหรู ราคาล้านกว่าบาทให้น้องรักอย่างอั้มพัชราภา เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ หลายคนเห็นแล้วอยากสมัครเป็นน้องรักของพี่เอกันเลยทีเดียว ด้านอั้มพัชราภา หลังจากได้รับกำไลข้อมือแล้ว ก็ได้เขียนความในใจไว้อย่างน่ารัก พร้อมกับเหตุผลที่ไม่คิดจะเปลี่ยนผู้จัดการ โดยบอกว่า ที่ผ่านมามีขัดใจกันบ้าง แต่เรารักกันเป็นมากกว่าเพื่อนที่เหมือนพี่น้องกันจริงๆไปแล้ว โดยสาวอั้มได้โพสต์ว่า วันนั้นพูดเล่นๆ แต่พี่ใจดี ขอบคุณนะคะ รักพี่เอที่สุดเลย ขอให้พี่เอใจดีกับน้องแบบนี้ตลอดไป สายเปย์ของจริง เดือนหน้าจะขออะไรอีกนะ นี่คือเหตุผลที่ไม่คิดจะเปลี่ยนผู้จัดการ อาจมีขัดใจกันบ้าง แต่สรุปคือเรารักกันมายาวนาน เหมือนเป็นพี่น้องท้องเดียวกันจริงๆ รักนะ เอลิซา ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ